สวัสดีครับ ผมช่างเป้จากร้าน Smile I T Service นะครับ วันนี้ก็มีเครื่องเป็น Macbook Pro สิบหก นิ้ว เอ สองหนึ่งสี่หนึ่ง นะครับ มาซ่อมในอาการเปิดไม่ติดนะครับ ก็ลองเช็คดูแล้วนะครับ ระบบที่เป็นระบบ การแสดงผลจอนะครับ มันมีการช็อตแล้วก็ช็อตไปถึงลายไฟ backlight นะครับ ช็อตมาจากตัวสาย backlight นะครับ แล้วก็ลงมาที่ตัวเมนบอร์ดนะครับ ถ้าเราเสียบซ็อกเก็ตจอ มันก็จะทำให้เครื่องเนี่ยมันดับแล้วก็ on ไม่ได้ ซี พี ยู ไม่บูตไม่ทำงานเลยนะครับ เนี่ยเนื่องจากมันมีการช็อตตัวปลายทางอยู่นะครับ ทีนี้เราต้องทำการแก้ไขนะครับ ก็คือ อต้องทำการเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยน ตัวชุด backlight ที่อยู่ในจอนะครับ ซึ่งตัวนี้จะเป็นหน้าจอ สิบหก นิ้วนะครับ เป็นเครื่องโมเดล เอ สองหนึ่งสี่หนึ่ง มันมีโอกาสที่เวลาแกะตัวหน้าจอออกมาแล้วเนี่ยมีโอกาสแตกได้นะครับ ก็ ก็เลยตีเป็นทำการเปลี่ยนหน้าจอมือสองนะครับ ก็คือเป็นจอยกหัวมือสองที่แกะจากอีกเครื่องหนึ่งนะครับ มาใส่ให้นะครับ ก็ แล้วก็ทำการซ่อมในส่วนของตัวระบบชุดเมนบอร์ดด้วยนะครับ ที่มันเกิดการช็อตตอนแรกนะครับ ในส่วนของตัวชุดลายไฟ backlight นะครับลายไฟที่เป็นลายไฟ ห้าสิบ โวลต์นี้ก็ทำการแก้ไขเสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่ชาร์จไฟเข้าอยู่ที่ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งชั่วโมงก็จะชาร์จเต็มนะครับ นี่ก็แก้ไขเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนที่มีเครื่องตัว MacBook นะครับ รุ่นประมาณนี้หรืออาการประมาณนี้ก็ลองเอ่อทักแชทเข้ามาได้นะครับ at Smile I T Service นะครับ แล้วก็ Facebook Fanpage นะครับ Smile I T Service แล้วก็ Smile I T Service Bangkok นะครับ แล้วก็ช่องทางการติดต่ออื่นๆนะครับ สามารถเข้าไปดูได้บนเว็บไซต์นะครับ Smile I T Service ครับ